ท่องเที่ยวก็ต้องมีการนับยอดนิดนึงนะคะว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนนะคะสร้างรายได้มากน้อยแค่ไหนก็มีการเปิดเผยสถิติในช่วง
อืมอืม
9 เดือนที่ผ่านมาสำหรับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะว่ามีนักท่องเที่ยว 6,700,000 คนและสามารถสร้างรายได้ได้กว่า 23,000 ล้านบาทค่ะถือว่ากลับมาฟื้นตัวได้เป็นอย่างดีเลยหลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายลงนั่นเองนะคะส่วนปีหน้าก็เตรียมที่จะเฟ้นหาแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
8 อำเภอที่คนยังไม่รู้จักมานำเสนอเพื่อเพิ่มยอดจำนวนนักท่องเที่ยวค่ะ นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะว่าจากการเก็บสถิติข้อมูลกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา 9 เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงกันยายนมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา 6,700,000 คนค่ะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ 65,311 คนและที่เหลือเป็นคนไทยนะคะ สร้างรายได้เข้าจังหวัดกว่า 23,000 ล้านบาท ส่วนอัตราการเข้าพักของนักท่องเที่ยวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยละ 56.34 นายเสถียรก็บอกว่าภาพรวมจำนวนนักท่องเที่ยวรวมทั้งรายได้ก็ถือว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกเดือนค่ะทำให้สถานการณ์การท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในปีนี้ถือว่ากลับมาฟื้นตัวได้ดีมากเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาก็เป็นผลมาจากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆทั้งจากของภาครัฐเองภาคเอกชนและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ช่วยกันกระตุ้นการท่องเที่ยวมาอย่างต่อเนื่องจนถึงสิ้นปีดังนั้นจึงมีความสำคัญนะคะในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เป็นอย่างมากจากการร่วมมือกันของทุกภาคส่วนค่ะ
การท่องเที่ยวในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีแนวโน้มที่ดีขึ้น จากข้อมูล 9 เดือนนะครับเรามีนักท่องเที่ยว รวมทั้งหมดประมาณ 6,700,000 คนของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับมีแนวโน้มที่สูงขึ้น แล้วก็สร้างรายได้ให้กับทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23,000 ล้านบาทในช่วงเวลา 9 เดือนนะครับตัวเลขทุกอย่างตอนนี้ใน ภาคบริการนะครับภาคการเกษตร ของทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีแนวโน้มดีขึ้นนะครับเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านั้น นะครับรวมไปถึงเทียบกับของปีที่แล้วด้วยนะครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับในของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ส่วนแนวโน้มส่งเสริมการท่องเที่ยวในปี 2566 ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกว่าทางจังหวัดเองก็มีนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวในภาพรวมทั้ง 8 อำเภอค่ะโดยมีสโลแกนปักหมุด Hidden Wow ประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ครับ
ก็ให้แต่ละอำเภอเลือกเฟ้นค้นหาแหล่งท่องเที่ยว 8 อำเภอที่ดีที่น่าสนใจที่อาจจะยังไม่มีใครเคยไปซ่อนเร้นอยู่แบบนี้นะคะใครที่นี่ไม่รู้จักมาก่อนอยากจะมาเนี่ยจะได้มากันถูก
อืม ครับ
ก็เตรียมที่จะนำเสนอและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักกันต่อไปค่ะและพยายามที่จะทำให้การท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กลับมาคึกคักเหมือนกับก่อนเกิดสถานการณ์โควิด -19 ให้ได้อย่างแน่นอนนะคะ
อืม
ก็มีเนาะท่องเที่ยวเมืองหลักเมืองรองแบบนี้ใช่ไหมคะเมืองไหนที่ไม่เคยไปก็
ครับ ใช่ครับ
มีการประชาสัมพันธ์กันเพิ่มเติม
ททท. เขาก็อยากที่จะประชาสัมพันธ์เมืองรองนะฮะหรือว่าถ้าเป็นมาท่องเที่ยวยังสะดวกเมืองหลักอยู่ก็ไปในที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆในพื้นที่ของจังหวัดนั้นๆนะครับแต่ว่าก็พยายามที่จะกระจายรายได้ไปให้กับแต่ละชุมชนแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของทางททท.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะไปหาจุดขายของแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆมีอะไรบ้างแล้วประชาสัมพันธ์ให้ได้มากที่สุด
ค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้คนหากันที่ไหนฮะ หาจากอินเทอร์เน็ตแหละ <laughs> ใช่ไหมถ้าประชาสัมพันธ์ดีๆเนี่ยคนก็บอกว่าโอ้อยากไปเที่ยวแล้วคนแบบไม่เคยไปเที่ยวอย่างที่บอกเอาไปขิงคนอื่นเขาได้อ้าวไปเที่ยวมายังไปแหมที่นี่
ค่ะ อืม
คนก็ไปกันเยอะแล้ว
คือถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ต้องไปซื้อหนังสือที่รวมเล่ม
ใช่
ในแต่ละพื้นที่ที่ไหนน่าเที่ยวใช่ไหมคะอาหารตรงไหนน่าไป
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้คือเคาะง่ายๆ Google
ใช่ Google เปิดเสร็จไปปุ๊บมีหลายเว็บนะฮะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเขาไปดูใน True ID ก็มี10แหล่งท่องเที่ยวอะไรเงี้ยฮะแบบน่าไปประจวบคีรีขันธ์อะไรเงี้ยหรือระบุไปพื้นที่หน่อยสมมติในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วแบบอยากจะไปเที่ยวที่หัวหินใช่ไหม
ค่ะ
ปุ๊บเข้าไปเนี่ยมันมีสถานที่ต่างๆเลยนะครับแต่ว่านอกจากหาตามเว็บไซต์เหล่านี้แล้วยกตัวอย่างเช่น True ID ก็ต้องไปดูที่ทางททท.ด้วยเพราะว่าเขาก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่น่าสนใจบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ไปรีวิวเราก็อาจจะเป็นคนที่ไปรีวิวคนแรกนั่นเอง
อืม ค่ะ ไปแรกๆทำให้มีคอนเทนต์ที่แตกต่าง
ใช่ใช่ถูกต้องฮะเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็พยายามลองหาข้อมูลกันช่วงนี้ก็ไป
อืม ค่ะ